ครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างดินที่มันดีกับดินที่มันไม่ดีนะครับ ดินที่มันเสียแล้วก็ไม่ปลูกต้นไม้เนี่ย มันจะแตกต่างกันขนาดไหนครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาชมนะครับ สวนตรงที่ เป็นหลังบ้านผมนี่แหละ มันเป็นดินที่ดีนะครับ ดู ดินที่ดีก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูดินที่มันเสีย และปลูกต้นไม้นี่มันจะ โตแตกต่างกันขนาดไหนครับ อันนี้เป็นต้นเงาะนะครับ เงาะอายุ1 ปี ผมปลูกตอนปีที่แล้วปี63เนี่ย ตอนที่ผมแต่งงานใหม่ก็คือเดือนมีนา มันครบรอบ1 ปีผ่านมาแล้ว ตอนปีนี้ปี64เนาะ ประมาณ1 ปีกับอีก4 เดือน นะครับ ดูต้นเงาะครับ โตมากครับ อันนี้ก็ต้นเงาะเหมือนกัน นี่ดินที่ดีนะครับ ต้นลำไยครับ ต้นลำไย ต้นลำไยต้นนี้คือผมให้น้ำนะครับ โดยที่ผมไม่ให้ มันออกลูก มันก็เลยโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้กินลูกไปเยอะแล้ว แต่ต้นนี้เนี่ยผมก็คือผมงดน้ำนะครับ ลองให้ มันออกลูกดูนะครับ แต่มันก็ออกลูกอยู่ แต่ว่ามันข้อเสียคือ ต้นมันจะไม่โตครับนะครับ อันนั้นคือข้อเสีย แต่ข้อดีมันคือต้นมันจะเตี้ยแล้วก็ได้กินเร็ว อันนี้คือกินไปเยอะแล้วนะครับ ส่วนต้นเมื่อกี้ครับ ต้นนี้ก็คือว่าปล่อยให้ มันโตโดยการให้น้ำครับ มีอย่างหนึ่งคือให้น้ำนะครับ โอเค เปรียบเทียบกับเราข้างบ้านนะครับ มันโตขึ้นมากนะครับ1 ปีกับอีก4 เดือนนี่คือดินดี นะครับ นี่เป็นบ้านผมนี่แหละครับ เพิ่งมาอยู่ได้ปีกับ4 เดือน อันนี้คือต้นเงาะเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้นลำไย ต้นลำไยต้นนี้คือที่จริงผมจะไม่ให้ออกลูกนะครับ แต่ว่าผมขึ้นน้ำไม่ทัน คือมันจับลูกก่อน พอมันขึ้นน้ำเสร็จปุ๊บมันก็ ยอดตรงเนี้ย นะครับ มันก็ เป็นถอดยอด แต่พวกนี้คือ ขึ้นน้ำไม่ทันมันก็เลยติดลูกนะครับ ข้อเสียอย่างที่บอกเลยครับ ก็คือว่ามัน ต้นมันจะไม่ค่อยโตครับ โตช้า แต่ข้อดีคือมันอาจจะต้นเตี้ยแล้วเราเก็บผลผลิตได้ง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันได้เก็บลูกเร็วนะครับ ปีเดียวเราก็ได้เก็บลูกแล้วนะครับ ดินดีเป็นแบบนี้ครับ ดินดี ต้นลักษณะของต้นเงาะครับ อันนี้ปลูกหญ้านะครับ อันนั้นก็ต้นลำไยครับ คือขึ้นน้ำไม่ทันเหมือนกัน บางยอดก็เป็นยอดนะครับ บางยอดก็คือเป็นลูกนะครับ ติดลูกแทน อันนี้ต้นนี้คือเป็นเพราะกิ่งนะครับ ที่มันแตกแบบนี้คือลักษณะกิ่งมันผิดนะครับ มันเอากิ่งมาผิดใส่ให้เรา ผมก็ไปซื้อผมก็ไม่เลือกนะครับ อันนี้ก็เงาะเหมือนกันนะครับตอนหน้าข้างจะเป็น มะนาวนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ยังเก็บไม่หมดเลยตั้งแต่ นานแล้วนะ คือต้นนี้ประมาณเกือบ2 ปีแล้วครับ ก็คือเก็บไม่หมดสักที คือเก็บเรื่อยๆแล้วก็ตอนกิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ มาดูดินตรงนี้ครับ ดินที่ดี ลักษณะดินมันจะดำแล้วก็ร่วนซุย นะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีนะ ก็คือ หญ้ามันรกครับหญ้ารกทึบนะครับ แต่ข้อดีมันเยอะกว่า นะครับ ข้อดีเยอะกว่า พยายามตัดหญ้าเอานะครับ นี่คือดินที่มันดีนะครับ ลักษณะดินดี นะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับที่ผู้ชมดูนะครับท่านผู้ชมดูก็คือว่าเป็นดินที่ดี มาดูดินที่เสียกันบ้างนะครับ ว่าต้นไม้มันจะโตขนาดไหน นี่คือสวนของผมนะครับ ก็คืออายุเท่ากันเลย1 ปี 4 เดือนเท่ากันเป๊ะนะครับ แล้วคราวนี้นี่ มาดูต้นไม้ครับว่ามัน โตมากขนาดไหนนะครับ อันนี้คือ ปลูกแต่ต้นเงาะนี่ไม่ถึงปี4 เดือนประมาณ1 ปีนี่แหละครับ แต่ก็เลทกันไม่เยอะนะครับ แต่ต้นลิ้นจี่ฝั่งนี้นี่ คือ ปลูกประมาณ1 ปี 4 เดือนเหมือนกันครับ ดูลักษณะของต้นคือไม่โตเลยครับ ถามว่าเงาะล่ะ ถ้าเปรียบเทียบต้นอื่นเผื่อมันแตกต่าง เราต้องเปรียบเทียบกับเงาะ ห่างกันไม่เยอะครับ แต่ไม่โตเลยครับ บางคนบอกว่า ผมให้แกบที่เป็นแกบดิบหรือเปล่า ไม่ครับ เริ่มแรกเลยผมให้ มูลเหมือนกัน เป็นแกบเก่าเหมือนกัน แกบดินเนี่ยผมเอามาใส่ทีหลัง เพิ่งจะเอามาใส่ประมาณ2 สัปดาห์นะครับ เนี่ยมันก็เลยไม่โต มันไม่โตเลยนะครับ นี่คือข้อเสียของดินนะครับ มาดูลักษณะของดินที่เสียคราวนี้ มาดู ดินเสีย มันเป็นดินทรายทั้งหมดเลย กรณีถ้าไม่ปรุงดิน คุณตายแน่นอนทำเกษตรนะครับ ดูลักษณะของดินคือดินทรายล้วนๆเลยครับ ไม่มีอะไรนะครับ ทรายล้วนแบบ ล้วนแบบล้วนมากอ่ะ ไม่มีอะไรเลย อันนี้คือดินที่ เป็นดินทำนาเดิมนะครับ เป็นที่นาเดิม ส่วนใหญ่แล้วใส่เฉพาะ ปุ๋ยเคมีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วใส่เฉพาะปุ๋ยเคมี ไม่มีธาตุอาหารในดิน นะครับ สังเกตได้ ไม่มีธาตุอาหารในดินเลย มีแต่หญ้าขึ้นได้เท่านั้นนะครับ หญ้าก็ไม่ค่อยสวยนะครับ หญ้าจะออกเหลืองๆด้วยนะครับ ก็คือมันไม่มีธาตุอาหารในดินเลย นี่คือข้อเสียของดินนะครับ เนี่ยดิน เป็นทรายทั้งหมดเลยครับ นี่ไง มันก็เลยส่งผลให้ต้นไม้ไม่โต ที่มันโตได้ขนาดนี้ก็คือว่าผมใส่ปุ๋ยนะครับ ผมใส่ขี้ไก่ขึ้นนะครับ มันก็ขึ้นนิดหน่อยนะครับ คือพูดง่ายๆเลย เวลารากมันหยั่งลึกลงไปน่ะ มันไม่มีธาตุอาหารน่ะ มันก็เลยไม่เดินลงไปเลยรากนะครับ รากจะออกด้านข้างมันก็ไม่ค่อยมี มันมีแต่แถวหน้าดินที่ผมใส่ลงไปนะครับ มันก็เลย เป็นแบบนี้เลยครับ ไม่โตเลยนะครับ นี่คือข้อเสียแบบข้อเสียมากเลยเวลาทำการเกษตร ถ้าปรุงดินไม่ได้อย่าเพิ่งปลูกนะครับ ถ้าปรุงดินไม่ได้อย่าเพิ่งปลูกนะครับ นี่เคสเลย ต้นนี้นะครับ อย่าไปมองว่าผมใส่แกบดิบแล้วมันไม่โตนะครับ ผมเพิ่งใส่ประมาณสัก2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เนี่ยครับ ถ้ากรณีที่เป็นดินไม่ดี ยอดมันจะตายก่อน แล้วคราวนี้มันจะแทงออกด้านข้าง พอแทงออกด้านข้างมันไม่มีธาตุอาหารให้กินเหมือนกัน คือใส่ปุ๋ยเข้าไป ปุ๋ยคอกเข้าไปคือ มันก็คล้ายๆกับว่าโครงสร้างดินมันไม่ได้นะครับ มันก็เลยไม่โตเลยนะครับ นี่คือข้อเสียของมันเลย คือท่านผู้ชมคนไหนที่ คิดว่าจะทำการเกษตรต้องปรุงดินก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเจ๊งครับ เนี่ย เอาง่ายๆเลยครับ คือไม่โตเลยครับ คือถ้าเป็นพืชทั่วไปมันได้อยู่แต่ พวกที่เป็นไม้ยืนต้นเนี่ย ผลไม้พวกนี้รากมันต้องหยั่งลงไปลึกอีกนะครับ แล้วถ้ามัน หยั่งลึกลงไปแล้วไม่มีธาตุอาหารอะไรเลยเนี่ย คือพูดง่ายๆเลย มันก็จะไม่โตต่อ อันนี้คือข้อเสียนะครับ มันจะแตกต่างกับภาพเมื่อกี้ที่ผมเอาให้ดู นะ ก็คือว่ามันจะโตขึ้น สูงมากแล้วก็แบบ โตแบบก้าวกระโดดอะถ้าปรุงดินดีหรือว่ามีดินดี ดูลักษณะของดินครับ อันนี้เป็นบ่อปลาแม่ผม คือเพื่อน ขุดขึ้นมาแล้ว <laughs> ผมมาเห็นดินข้างล่างก็คือว่า เป็นดินทรายล้วนๆเลยครับ ไม่มีอะไรเลย นี่คือข้อเสียของใส่ปุ๋ยเคมี นะครับ อันนี้คือข้อเสียหนักเลย ก็วันนี้ผมก็พอไว้แค่นี้นะครับ <coughs> อะไรที่ดีผมก็แชร์อะไรที่ไม่ดีผมก็จะแชร์ให้ดูนะครับ เพราะว่าเป็น แนวทางการเกษตรของทุกๆคนเหมือนกันนะครับ คนทำการเกษตรนะครับ พอไว้แค่นี้ครับ ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณครับ